ถึงบ้านแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะ เทเลยนะคะเดี๋ยวมันก็จะ <laughs> เทแล้วมันก็จะประมาณนี้ โอ้โหเสียงเพลงค่ะ
เสียงเพลงก็ดัง
แล้วก็จะมาติดลิขสิทธิ์ก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าอยากจะให้ดูเห็ด ที่เอามาได้นะคะ นี่เลย เอ้ย นะคะแล้วก็จะทำเมนูต่อไปนะคะเดี๋ยวก็ดูกันนะคะ มานะคะเดี๋ยวจะมา เอาดินออกก่อนนะคะ
เอา ยังคาอยู่
มาดู ขูดตีนเห็ด กันก่อน
ตีนเฮ็ดเจโมมื้ออื่น
เอาวันนี้ไปกินเลย
โยมันกินผัดกะเพรา
มาพี่เลยผัดกะเพรา
เอากะผัดเอา ซื้อหมูไว้
เรียกว่าเยอะเลย เดี๋ยวต่อไปจะมาลุ้นเมนูนะคะว่าจะทำยังไง ตอนได้มาแล้วก็จะเอาขูด ดินออกจาก
โอ้มาก็คืออย่างเจน โอ้ยเก่ง
รอกจาก รากนะคะหรือว่าตีนเห็ดนะคะมาขูดดินกันออกนะคะ
สร้างเมา
มาใหม่ๆเลยไปหาหน่อไม้ได้เห็ด หมาน
สร้างเฮ้ย
มากนะคะ
เอาเงินหลายก็มี ก็เลย
มาขูดนะคะมาขูดช่วยกันนะคะทุกท่านตรงนี้ตุ่มๆอยู่เลย จะปิ้งย่างแล้วก็ปิ้งตำ ปากประมาณนี้นะคะชอบหรือว่าปิ้งแล้วก็ กินก็อร่อยหอมมากนะคะเป็นเห็ดปวก แต่บ้านแม่อย่าเรียกเห็ดตาบนะคะ
ตีนเพื่อเอาท่านเธอไฟเธอมัน
ตาบทุกชนิดเลยนะคะนี่
ดัง อุ้มไม้เต็มนั้นแล้ว
ขูดขูดขูด
เดี๋ยวแบบมะนาวคนได้มาอยู่เนาะ มาแล้วบอก
นี่ นี่นะคะนี่นะคะ
ไปนะแม่ก็บอก
นี่ นะคะนี่ ดอกจุ่มๆเลยนะคะ
เดี๋ยวเจียวเนี่ยมา
เรียบร้อยค่ะ ในการขูดดินออกแล้วก็จะไปล้างนะคะต่อไปจะนำไปล้างค่ะ ต่อไปเราจะมาล้างเห็ดกันนะคะ ก็เปิดน้ำใส่อ่างนะคะ
น้ำใส่นะคะ
แล้วเราก็จะใส่ เกลือนะคะลงไปละลายน้ำนะคะ เกลือนะคะลงไปละลายน้ำนะคะ เพื่อที่จะ ความเค็มของเกลือนะคะจะได้กัด เศษดินนะคะ ที่ติดมากับดอกเห็ดนะคะล้างออกง่ายนะคะ ความเค็มนะคะ ต่อไปนะคะเห็ดของเรา ก็จะลงไปแช่ในน้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือ แช่ไว้นะคะให้ดิน มันจะล้างง่ายนะคะเพราะว่าเรามีน้ำเกลือ อย่างนี้นะคะ ก็จะแช่ประมาณ 5-10 นาทีก่อนนะคะ แช่แล้วค่อยมาล้างนะคะ มาล้างกันนะคะ จะเปิดน้ำ นะคะ ล้างดิน ดินเพราะว่าเราใส่เกลือนะคะน้ำก็จะมีความเค็มนะคะแล้วมันก็จะกัด นะคะดินนะคะเศษดินเศษใบไม้มันก็จะล้างออกง่ายนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งดอกนะคะ ต่อไปนะคะเราจะนำเห็ดที่เราล้างนะคะ มาห่อใบตองนะคะ ใส่ใบตอง นี่นะคะที่เตรียมไว้นี่ก็คือเห็ดที่ล้างเรียบร้อยนะคะ จะมาห่อใบตอง ก็จะนำไป ปิ้งย่างนะคะ ห่อใบตองเรียบร้อยนำมา ปิ้งนะคะ ปิ้งให้สุกแล้วจะนำไปตำนะคะ ตอนนี้เห็ดของเราก็น่าจะสุกแล้วนะคะเดี๋ยวเรา พริกก่อนนะคะ ปิ้งพริกก่อนนะคะ จะได้ไปตำ ใส่รวมกันกับเห็ดเลยนะคะ สุกแล้วจริงๆนะคะพริกก็เผาเรียบร้อยพริกเผา เราก็จะมา เปิดดูนะคะในห่อหมกของเรา นี่นะคะเป็นห่อหมก เห็ดตาบนะคะ เห็ดโคนนะคะเดี๋ยวเราไปตำกันนะคะไปเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราย่างเสร็จนะคะพริกก็ย่างเรียบร้อยเห็ดเราก็จะมาหั่นนะคะ ก็จะให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะแล้วก็มีหอมซอยนะคะ แล้วเราก็จะใส่ พริกลงไปในครกนะคะ ใส่พริกลงไป แล้วก็ตำ พอหยาบๆนะคะ ไม่ละเอียดมาก ตามด้วย เห็ด ที่เตรียมไว้นะคะ ก็จะตำนะคะ ตำก็ประมาณนี้นะคะ ละเอียดประมาณนี้นะคะ ปรุงรสนะคะด้วยน้ำปลาร้า นี่ก็น้ำปลาร้านะคะ สุกแล้ว เพิ่มความแซ่บความนัวนะคะ2 ช้อนนะคะ ตามด้วย หอมซอยนะคะลงไปเลยใส่เยอะก็หอมมากนะคะแล้วก็ขาดไม่ได้ผงนัวนะคะ จะใส่ผงนัวลงไป นะคะ ขาดไม่ได้คือข้าวคั่วนะคะพริกคั่วเราจะไม่ใส่นะพริกคั่วนะคะเราใส่พริกเผาแล้ว เพราะมันจะเผ็ดมากนะคะเราจะมา ตำเหยาะๆกันนะคะ ให้ความแซ่บ เหยาะๆให้เครื่องปรุง คลุกเคล้าให้เข้ากันพร้อมกับหอมด้วยหอมมาก เมนูนี้คือ ปิ้ง ป่น เห็ดปวกตาบนะคะหอม เรียบร้อยมาชิมกันนะคะ ชิมรสชาติก่อน หอมมันอร่อย เห็ดปวก แรกของปี เดี๋ยวตักใส่จาน พร้อมเสิร์ฟนะคะ แซ่บนัวแซ่บนัว ขูดคุกแล้ว เรียบร้อยนะคะเมนูนี้ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะตำ เห็ดปวกตาบนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ